ไอ้เฟีย เอ็งเชื่อเรื่องผีไหมวะ
ผีอะไรของเอ็งวะ ไอ้เติร์ด
ผีหลอกวิญญาณหลอนไงไอ้เฟีย
ผีหลอกวิญญาณหลอนคืออะไรวะ
มึงเห็นเมรุเผาศพนั่นไหม นั่นน่ะที่เขากำลังเผาศพอยู่
เออ แล้วไงวะ มันเกี่ยวอะไรกับผีเนี่ย
คนเราเวลาตายแล้ว ถูกเผาเสร็จก็จะกลายเป็นผีไง
นี่มึงไปเอามาจากไหนวะ คนเฒ่าคนแก่เขาบอกว่า คนที่ถูกเผาจะขึ้นสวรรค์นะเว้ย มึงเห็นควันนั่นไหม มันกำลังลอยขึ้นไปบนสวรรค์น่ะ
เออจริงด้วยว่ะ แต่ว่าคนที่ตายวันนี้ ถูกฆาตกรรมตายด้วย เห็นว่าเป็นนางรำในวัง ตายท้องกลมด้วย
มันเกี่ยวอะไรกันวะ
ผีตายท้องกลมเนี่ย มันจะเฮี้ยนมากเลยนะเว้ย
เฮ้อ มึงนี่ไร้สาระจริงๆเลยว่ะไอ้เติร์ด กลัวชักจะเบื่อมึงแล้ว
เฮ้ยเรื่องอย่างนี้ ไม่เชื่ออย่าลบหลู่นะเว้ย
เออ กูขอกลับก่อนแล้วกัน เบื่อจะฟังมึงพูดแล้ว
เออเรื่องนี้รู้ไว้ก็น่าจะดีกว่านะ นมัสการครับหลวงตา
เออ เป็นยังไงบ้างโยมเติร์ด สบายดีไหม
สบายดีครับหลวงตา
มาหาอาตมาวันนี้ มีอะไรเหรอโยมเติร์ด
ผมว่าจะมาขอของขลังหลวงตาหน่อยครับ ช่วงนี้ผมรู้สึกไม่ค่อยดีเลย ทำอะไรก็แย่ไปหมด เหมือนเจ้ากรรมนายเวร คอยหลอกหลอนอยู่ตลอดเวลา
ของขลังมันจะไปช่วยอะไรได้วะ ต่อให้เองมีของขลังเป็นร้อย มันก็ช่วยอะไรไม่ได้หรอก ถ้าเจ้ากรรมนายเวรเขาต้องการชีวิตของเองจริงๆ เองก็แค่ให้สิ่งที่เขาต้องการซะ
เขาต้องการชีวิตผมเหรอครับ
ไม่ใช่ เองก็แค่ไปปล่อยนกปล่อยปลา แผ่เมตตา อุทิศส่วนกุศล เพื่อว่าหนักจะได้กลายเป็นเบา
หลวงตาเคยมีเจ้ากรรมนายเวรไหมครับ
มีสิ ทุกวันนี้ก็ยังมีอยู่เลย เองอยากเห็นไหมล่ะ
อยากครับหลวงตา ผมอยากรู้ว่ามันเป็นยังไง
งั้นเองลองมองไปข้างบนสิ
ไหนครับ เฮ้ยหลวงตา เมื่อกี้ผมเห็นอะไรก็ไม่รู้
นั่นคือเจ้ากรรมนายเวรของอาตมาเอง
ตอนนี้เขาหายไปไหนแล้วไม่รู้ ถ้าเป็นเจ้ากรรมนายเวรของหลวงตา เขาจะไม่มายุ่งกับผมใช่ไหม
ใช่แล้วโยมเติร์ด เดี๋ยวอาตมาขอไปจำวัดก่อนนะ
ครับหลวงตา ของเขาผมยังไม่ได้เลย รีบไปไหนเนี่ย เฮ้ยหลวงตาเขาไปไหนแล้ววะ
หลวงตาไปไหนงั้นเหรอ เองไม่ต้องรู้หรอกเว้ย
อ้าว งั้นผมขอตัวกลับก่อนนะครับ
เฮ้ย เองจะรีบไปไหนวะ ให้ข้าฆ่าซะโดยดี
เฮ้ยพวกเองบ้าหรือเปล่าวะ พวกเองจะมาฆ่าข้าทำไม ข้าทำอะไรผิด
ตอนนี้ผีร้ายมันย้ายไปสิงในร่างเองแล้ว วิธีเดียวที่จะกำจัดมันก็คือฆ่าเองซะ คนที่ให้ร่างมันอาศัยอยู่ ต้องตาย
เฮ้ยชิบหายแล้ว เป็นงี้ไปได้ไงวะ ข้าไม่อยู่แล้วแบบนี้
เฮ้ยอยู่นะเว้ยเอ็งจะหนีไปไหนวะ เอามันไปแล้วพวกเรา
จะหนีไปไหนวะ ยังไงแกก็ไม่รอดหรอก ยอมให้ข้าซะโดยดี
เฮ้ยมึงต้องการอะไรวะ
กูต้องการชีวิตของมึงไง ไอ้ตายซะเถอะไอ้ผีชั่ว เฮ้ย เกิดอะไรขึ้นวะ ทำไมขยับมือไม่ได้เลย เฮ้ย อีผีชั่ว มึงปรากฏตัวออกมาแล้วสินะ เฮ้ย มึงจะไปไหนวะ รอกูด้วย เฮ้ย ชิบหายแล้ว
นี่มันอะไรกันเนี่ย เฮ้ยหายไปไหนแล้ววะ นี่มันเกิดอะไรขึ้นเนี่ยงงไปหมดแล้ว เมื่อกี้คือสิ่งนี้ไหมวะ